สวัสดีจ้าพี่น้องช่องสาวเดียวนอนนาช่องเก่าช่องเดิม เพิ่มเติมคือมื้อนี้สาวเดียวสิพามากิน อันแกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัวพี่น้องบองปลาแดกเมื่อวานน่ะแล้วส้มผักเสี้ยนส้มผักเสี้ยนพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กใส่หนังพี่น้อง เบิ่ง แกงผักขี้เหล็กใส่หนังพี่น้อง หอมห่วยห่วย โอ้ย อืม อืม มาพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ ข้าวเช้า บ่ทันได้อาบดอกน้ำ พันผมขออนุญาตเด้อค่ะพี่น้อง กินข้าวนำสาวเดียวค่ะ กินข้าวก่อน จั่งอาบน้ำเนาะค่ะพี่น้องปลาแดกบองค่ะพี่น้องปลาแดกบองสาวเดียวบองเมื่อวานล่ะค่ะหอมปลาแดกห่วยห่วยพี่น้อง อื้อ อื้อแมงวันแขกได้รับเชิญ หอมผักเสี้ยน แกงขี้เหล็กพี่น้อง คำใหญ่ๆ พี่น้องบองปลาแดก ส้มผักเสี้ยนคั้นเองค่ะ บองปลาแดกก็บองเองผักเสี้ยนก็คั้นเอง อื้อ คำใหญ่ๆนำกันค่ะพี่น้อง แกงผักขี้เหล็ก หนังค่ะพี่น้อง เบิ่งหนัง เบิ่งหนังพี่น้องเบิ่งหนัง <laughs> แซ่บคัก คุยข้าวคำใหญ่ๆค่ะพี่น้อง คำข้าวใส่ ขออนุญาตเด้อค่ะพี่น้อง กินคำใหญ่คำโปมกินบ่สุภาพ <laughs> ค่ะพี่น้อง ส้มผักเสี้ยนนี่แนวแซ่บนะพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บค่ะพี่น้อง คุยปลาแดก
ของมูเดือกับเด็กที่ไปโดนด้วย ด้วยนะ
แซ่บ
มันเด้อ
ปลาแดกบอง
นี่มันไหนหน่อยเนี่ย
ชั่วพักเถอะ
เรียกตามมาก็ให้ตามมา
แซ่บๆนำกันนะคะพี่น้อง อืม กินแกงเห็ดตะเพาะเนาะ ฝนตกมาอีกเที่ยนี้นี่ก็สิได้กินอยู่แล้วว่าพี่น้อง เห็ดตะเพาะหนังใส่อั่นผักติ้ว แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บบ่บรรยะบรรยาย หนังวัวพี่น้อง เจ้าเดียวกินอั่นแนวจั่งซี้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง มักกินอั่นแนวจั่งซี้ตั่ว อาหารไทยอั่นกินบ่แล้วเดะ กะพงกะเพราจั่งซี้ กินบ่อยู่ท้องเด้อค่ะ บ่คือข้าวเหนียว ขาดลวกผักนะพี่น้อง บ่ทันได้ออกไปนา กินอยู่บ้านอยู่ค่ะ โอ๊ย พี่น้อง ปลาแดกบองข้อย กินคำใดก็หอม หอมยันว่าเฟียน ปลาแดกแหมหอมจนว่าเฟียน หอมแมงดาซั้นแหล้ว คุยเอา อะ อือ อือ ปาก ตามด้วยผักขี้เหล็กคำใหญ่ใหญ่หอมห่วยห่วยคำใหญ่ใหญ่หอมห่วยห่วยอืมแซ่บคักพี่น้องอืมขออนุญาต อั่น เลียมือด้วยค่ะ ขออนุญาต อั่น กัดข้าวค่ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่อื้อกินบ่อยากอิ่ม กินบ่อยากเซา กินข้าวกับปลาแดกนี่ล่ะหนังวัวพี่น้อง อืมผักขี้เหล็กไปเก็บมามื้อวานพี่น้อง แกงต้มสองน้ำ ขม ไอ้ ถ้าจืดแรงหลายมันก็บ่แซ่บเนาะค่ะ ให้มันมีรสขมแหน่จักหน่อยแซ่บพี่น้องส้มผักมันก็เกือบหมดพี่น้องคะสาวเดียวอิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องสาวเดียวนอนนาให้กำลังใจแหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ